คลิปวิดีโอนี้สนับสนุนโดยร้าน Pay to Win Top Up ร้านเติมเกมราคาถูกเติมเกมออนไลน์ได้มากมายสุดคุ้ม เติมปุ๊บเข้าเกมปั๊บแถมพร้อมบริการ 24 ชั่วโมง มีเกมให้เติมมากมายเลยครับ และก็แน่นอนครับ มี TFT จาก League of Legends นะครับให้เติมด้วยทาง TFT Mobile ก็สามารถเติมผ่าน League of Legends PC ได้สบายเลยครับ การันตีความปลอดภัยล้าน % รออะไรอยู่ล่ะครับ เข้าไปเติมเลยครับ ลิงก์ทั้งหมดอยู่ใต้คลิปแล้วครับ สวัสดีครับทุกคนผม zalvo นะครับและนี่ครับคือคลิปสรุปสั้นๆของ TFT 4.5 นะครับ Fate Festival of Beasts ในวันที่ผมอัพคลิปน่าจะเข้าแล้วแหละนะครับผมในทางฝั่งของ Fate Revival ที่จะมีให้เราเล่นเป็น TFT 4.5 กันนะครับผมหรือถ้าผมอัพคลิปเร็วก็กำลังจะเข้าแล้วครับ มันจะเข้าในวันพฤหัสที่ 23 ที่ถึงนี้แล้วนะครับผมดังนั้นถ้าคุณอยากต้องการเล่นอย่างสนุกคลิปนี้นะครับมีสรุปให้เล็กน้อยนะครับผมระบบหลักของ 4.5 นะครับ สั้นๆครับคือ Headliner นั่นแหละครับผมแต่ว่าเรานะครับจะเรียกว่าระบบ Chosen ในระบบนี้นะครับก็คือ Headliner นั่นแหละกติกาก็เหมือนเดิมเลยนะครับตัวละครด้านขวาสุดในช่องนะครับถ้าคุณยังไม่มีตัวละครนั้นนะครับจะเป็นกรอบม่วงเวลาซื้อนะครับจะมีราคาแพง 3 เท่าจะเป็น 2 ดาวมาให้เลยและนะครับจะสุ่มเผ่าหรือว่าคลาสบวก 2 ด้วยนะครับพอซื้อปั๊บมาลงปุ๊บเผ่าหรือว่าคลาสก็จะบวก 2 โดยนะครับแต่ละตัวก็จะมีโบนัส Chosen ไม่เหมือนกันและนะครับกฎเดิม ถ้าคุณมีอยู่แล้วครับต้องรอประมาณ4 shop ถึงจะเจอตัวละคร Chosen ตัวใหม่นะครับไม่ประมาณ4 shop เลยตัวนะครับจะมีได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นแต่ผมไม่ชัวร์ว่าในของ TFT มี Augment ที่ใส่ได้เป็น2ตัวไหมนะครับก็ต้องมารอลุ้นๆกันโดยนะครับระบบหลักก็จะประมาณนี้เลยนะครับหลักการเล่นสั้นๆของระบบ Chosen คือสมมุติถ้าผมอยากเล่นเผ่าเผ่าหนึ่งนะครับก็ซื้อมาก่อนนะครับตัวละครเผ่านั้นเก็บตัวละครตัวนั้นอีกตัวสำรองไว้เพื่อที่นะครับท้ายเกมผมจะได้เอาตัวละครแพงๆที่จะเพิ่มนะครับโอกาสได้ตัวละคร Chosen แพงๆตามเลเวลของคุณนะครับเลเวล8เลเวล9 Chosen จะเริ่มเป็น4บาท5บาทละแล้วเราก็ทำการขายตัวเก่าแล้วก็ใส่ตัวใหม่ที่เป็นเผ่านั้นแล้วก็ใส่ตัวละครตัวเก่าสำรองที่เป็นตัวปกติมันก็จะได้เผ่าคงที่ไว้นะครับโดยใน Revival นี้นะครับมีเผ่ามากมายจะมาดูกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง เผ่าและคลาสนะครับจะประมาณนี้นะครับเผ่าแรกนะครับเป็น Dragon Soul นะครับตัวละครจะตามที่เห็นเลยนะครับอาจจะไม่ได้พูดหมดนะครับเพราะอาจจะไม่ต้องการให้คลิปนี้ยาวมากโดยตัวละครนะครับ Dragon Soul ตัวแรกๆอาจจะเป็นแท้งนะฮะที่ได้รับ damage จากการต่อสู้นะครับจะได้รับพรมังกรนะครับผมโดยตัวละครที่ได้รับพรมังกรนี้นะครับก็จะแบบมีความสามารถค่าพลังเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ทุกๆการโจมตีครั้งที่ 5 จะระเบิดวิญญาณมังกรออกมานะครับสร้างความเสียหายเวทจากพลังชีวิตสุดๆของเป้าหมายนะครับโดยตัวละครที่ได้เป็นวิญญาณมังกรก็จะมีทางฝั่งของตีเร็วไปด้วยนะครับผมเมื่อตัวละครที่ได้รับพรตายครับมันก็จะส่งต่อไปให้ตัวละครที่ใกล้ที่สุดนะครับที่ยังไม่ได้รับพรยิ่งใส่ Dragon Soul มากครับพรมันก็จะแจกกันมากขึ้นนะครับ Fortune ครับผม ไม่ต้องพูดมากครับ นี่คือหนึ่งในเผ่าที่ผมต้องให้คุณเล่นให้ได้ นี่คือเผ่ารวยที่สนุกมากครับผม ง่ายๆครับ Fortune 3 พอชนะปั๊บจะได้ orb แต่ถ้ายิ่งแพ้นะครับและชนะใหม่มันจะยิ่งรวยมากขึ้นนะครับผม โดยนะครับถ้าเป็น Fortune 6 มันจะเปลี่ยนนะครับ Fortune 6 จะเน้นชนะไปเรื่อยๆละไม่จำเป็นต้องแพ้แล้วก็ได้นะครับ เพราะว่ามันบอกว่าการชนะจะมอบลูกแก้วเพิ่มเติม ถ้าได้ Fortune 10 เนี่ย ตำนานกล่าวไว้ว่าวันนี้ต้นไม้น่าจะมาสู้ด้วยนะครับผม อันนี้ไม่ชัวร์แบบเก่าไม่น่ามี Fortune 10 มั้งฮะ แบบใหม่น่าจะมีของเป็นอันปัจจุบันนี้แล้วนะครับ ถ้าคุณต้องการเป็น Fortune 3 ก่อนอะไรเงี้ย ก็ต้นเกมนะครับก็แพ้แล้วก็ชนะทีหลัง โดยนะครับ Fortune 6 สามารถทำได้สบายๆ เพียงแค่มี Chosen หรือว่าคือ Headliner ของ Fortune บวก1นะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ตรา แต่ว่านะครับ Fortune 6 ก็มีโอกาสได้ตะหลิวได้ตรา ให้เราเป็น Fortune 10 ก็เป็นได้นะครับ Warlord นะครับจะได้รับเลือดและก็พลังเวทนะครับ โดยชนะแต่ละครั้งจะบวก stat นี้ไป 10%มากสุด 5 ครั้งนะครับ อันนี้ครับสนุกมากเลยนะครับ แต่เหมือนจะมีต้องมาเล่นกันใหม่ว่า Warlord จะเล่นยังไงนะครับ ในเวอร์ชันที่แบบมี augment มีถึง 11 เพราะตัวละครมันเยอะบวกตราบวก Chosen นะครับ Divine นะครับผมบอกว่าเมื่อเราโจมตีครบ 6 ครั้งนะครับ หรือมีเลือดต่ำกว่า 50 นะครับ จะล้างเอฟเฟกที่โด CC stun อะไรนะครับ ล้างออกไปทั้งหมด แล้วก็จุตินะครับ ก็คือจะได้รับความทนทาน และการสร้างความเสียหายนะครับ จะมีโบนัสความเสียหายจริงไปด้วยนะครับ Cultist นะครับหนึ่งในเผ่าที่ผมแนะนำเหมือนกันนะครับผมมันจะบอกว่าเมื่อคุณนะครับมีเลือดโดยรวมในบอร์ดนะครับต่ำกว่า 50 จะมีกาลิโอนะครับกระโดดลงมา มันจะ CC นะครับแล้วก็ช่วยทุบช่วย damage ด้วย โดยนะครับคุณสามารถทำ Cultist 9 ได้ค่อนข้างไม่ยากนะครับผมก็คือสามารถใช้ตัวละครทั้งหมด แล้วก็เป็น Chosen บวก1นั่นเองนะครับผมโดยกาลิโอนะครับก็จะเก่งขึ้นตามดาวของตัวละคร Cultist เป็นเผ่าเสกตัวละครที่ตัวละครเยอะมากครับผม Fable นะครับบอกว่าถ้าใส่ครบ 3 ตัวเท่านั้นแล้วนะครับ skill ของแต่ละตัวจะมีเอฟเฟกที่ buff เข้ามานะครับผมอันนี้ถือว่าน่าสนใจและผมชอบมากครับ ชื่อไทยชื่อว่าปกรณำ <laughs> ปกรณำหรือปรัมปราวะ ใครจำได้คอมเมนต์หน่อยว่า Fable มันชื่อไทยสมัยที่อยู่ใน Garena ว่าปกรณำหรือปรัมปราผมจำไม่ได้มาคอมเมนต์กันได้นะครับ Elderwood นะครับจะบอกว่าตัวละคร Elderwood นะครับจะได้รับเกราะและการเวทพลังโจมตีนะครับแล้วก็พลังเวทเพิ่มขึ้นทุกๆ 2 วินาที หมายความว่าครับพอผ่านไป 10 วิ stat พวกนี้จะเพิ่มขึ้นแบบ maximum เลยนะครับเวกาเอลเดอร์วูดโกงมากจำได้ นินจาครับหรือก็คือถ้าง่ายๆคือ Emissary นะครับผมใส่ได้แค่ 1 ตัว หรือไม่ก็ต้องเป็น 4 ตัวเลยนะครับถึงได้รับ buff นะฮะนินจา1นะครับจะได้รับพลังโจมตี 50% แล้วก็พลังเวทนะครับโดยนะครับถ้าเป็นนินจา4จะได้รับพลังโจมตีเยอะมากๆ แล้วก็พลังเวทเยอะมากครับ Exile นะครับผมหากแชมเปี้ยน Exile ไม่ยึดติดตัวละครแม้แต่ตัวเดียวนะครับผมก็คือแบบเหงาๆครับคนเดียว ถ้าเป็น 1 ตัวนะครับ มีแค่โยเนะกับทางฝั่งยาโอะนะฮะ ถ้าเป็น 1 ตัวจะได้รับโล่ป้องกันนะครับ 50% จากพลังชีวิตสูงสุด และนะครับ ถ้ามีกัน 2 คนนะครับโยเนะกับยาโอะพี่น้องกันจะได้ดูดเลือดนะครับ เรามาดูทางฝั่งของเผ่าพิเศษของตัวละคร 5 บาทกันนะฮะอาเซียนะครับจะมีเป็นทหารนะครับที่ไม่สามารถขยับได้นะครับ 2 ตัวคุณสามารถวางทหารไปไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ ส่วนมากจะไว้ด้านหน้า หรือไม่ก็ดักให้ศัตรูนะครับ ติดอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าเซตนี้เดี๋ยวจะมี assassin กระโดดมาล้วงหลังด้วยนะครับ ก็คือสามารถวางตรงไหนก็ได้ครับ ถือว่าเป็น dummy นั่นแหละ รอให้อีกฝั่งนะครับมาตี Daredevil นะครับของซามิล่านะครับซามิล่านะครับก็คือจะทำการพุ่งทุกๆการโจมตีครั้งที่2นะครับพอพุ่งเสร็จปั๊บจะมีโล่จากเลือดสูงสุดนะครับแล้วก็พอพุ่งเสร็จปั๊บก็จะโจมตีกระสุนไป2นัดปังๆนะฮะแล้วก็จะเป็นการเก็บค่าสไตล์ สมัยนั้นซามิล่าน่าจะมาพอดีครับของ 4.5 และเมื่อนะครับสไตล์สูงสุดเป็นเกรด S มันก็จะทำการเหมือนกับไล่ skill นะครับเป็น ulti Blacksmith นะครับอันนี้ก็คือตัวละครนี้ครับเป็นตัวละครที่นำเสนอไอเทม artifact ตัวแรกของสมัย TFT 4.5 เลยนะครับ ก็คือออนนะครับบอกว่าทุกครั้งนะครับที่ออนทำการต่อสู้นะครับจะมีเป็นไอคอนเป็นโลโก้ เป็นตาชั่งนะฮะเป็นแท่งตีเหล็กไม่ใช่ตาชั่ง พอครบ 4 รอบมั้งประมาณ 4 รอบนะครับ ก็คือจะได้รับ artifact ไปเลย นั่นหมายความว่ายิ่งเจอออนเร็ว คุณก็จะปั๊ม artifact และ artifact สมัยก่อนมีไม่กี่ชิ้น สมัยนี้เยอะมากๆ ก็ต้องมารู้นะครับว่าจะได้อะไรมากขึ้น โดยถ้ามีดาวมากขึ้นก็จะทำงานได้ไวมากขึ้นด้วยครับ The Boss ครับผมโออันนี้ของเด็ดฮะเซตโตะนะครับ เมื่อเลือดต่ำกว่า 40 ก็จะออกจากสนามไป sit up นะฮะไป sit up เสร็จปั๊บนะครับ จะทำการ heal แล้วก็พอ heal เสร็จนะครับ ก็จะมีการเพิ่มการโจมตี แล้วก็จะเคลื่อนที่เร็วขึ้นด้วย พอเลือดเต็มนะครับ ก็จะกลับมาเลือดเต็มหรือว่าเพื่อนร่วมทีมตายหมดแล้วครับ พอกลับมาปั๊บนะครับ ก็ skill ทั้งหมดการโจมตีจะสร้างความเสียหายจริงนะครับผมแล้วก็ skill มันก็คือ RKO แบบจับทุบนะครับมันสนุกมากสนุกมากเป็นตัวละครที่เอฟเฟกต์เป็นตัว 5 บาทที่ดีมากครับผม เรามาดูคลาสนะครับคลาสแรกนะครับเป็น Duelist นะครับ Duelist นะครับจะเคลื่อนที่ได้ไวขึ้นนะครับแล้วก็การโจมตีนะครับจะให้ตีเร็วมากขึ้นอารมณ์กุนซูนั่นแหละครับผมเผ่าเนี่ยครับตีเร็วสนุกมาก สนุกกว่า Quick Strike ปัจจุบันแน่นอนครับผม Enlightened นะครับผมตัวละครผู้บรรลุอุ้ยมีชื่อเก่าด้วยแล้วก็ตัวละครบทนี้ครับจะได้ mana มากขึ้นนะครับผมจะฟื้นฟู mana มากขึ้น น่าจะอารมณ์ Visionary ด้วยแหละมั้ง Vanguard นะครับได้รับโบนัสเกราะและการเวทนะครับเป็นแท้งไม่มีอะไรมากครับ Brawler นะครับได้รับเลือดและพลังโจมตีด้วยนะครับปกติ comp อย่างนี้มันจะไม่ได้บวกพลังโจมตีหรือแบบมีมากกว่าเลือด อันนี้นะครับมีพลังโจมตีไปด้วย Mage นะครับจะทำการไล่ skill 2 ครั้งนะครับผมคุ้นๆเหมือนกับที่เราเล่นกันมาไม่นานนี่แหละ สมัยเซต12อ่ะที่มันจะไล่ skill 2 ครั้งนะครับโดยครั้งที่2นะครับอาจจะเริ่มมาเบาก่อนแล้วค่อยแรงขึ้นนะครับตามจำนวน mage มี mage 9 ที่บอกว่าจะไล่ skill แบบไวสุดๆไปด้วย Sharpshooter นะครับก็คือ skill มันจะชิ่งได้ครับผมเมื่อทำการ skill ปั๊บมันจะชิ่งชิ่งชิ่งนะครับผมก็คือยิ่งมีเยอะก็จะชิ่งเยอะครับผมซึ่งตัวละครแต่ละตัวเนี่ยออกแบบให้ skill ชิ่งและน่ากลัวมากครับ Siphoner นะครับทีมของคุณทั้งหมดนะครับจะดูดเลือดจากความเสียหายที่ทำได้ และตัวละคร Siphoner จะดูดเลือดมากกว่าตัวละครชาวบ้านด้วยครับ Slayer นะครับจะได้รับดูดเลือดต่อความเสียหายที่ทำได้ และจะเพิ่มขึ้นนะครับตามเลือดของมันที่ลดลงนะครับและมันจะคูณความเสียหายตามพลังชีวิตนะครับผมที่หายไปของศัตรูถ้าใส่คู่กับ Siphoner เมื่อกี้ก็จะดูดเลือดได้ดีเลยครับ Assassin นะครับผมอันนี้ระวังนะครับมันจะกระโดดไปยังแถวหลังศัตรูนะฮะ skill สามารถติด cri ได้ และนะครับก็จะมี damage critical เพิ่มเติมด้วยนะครับแต่นะครับในเซตนี้ต้องระวังไม่ให้มีตัวละครกระโดดมาหานะครับเพราะว่าแต่ละตัวน่ารำคาญมากครับผม Mystic ครับตัวละครเราได้รับการเวทมากขึ้น สมัยปัจจุบันนี้ไม่ค่อยมีตัวละครที่เป็นเผ่าแนวนี้แหละครับที่แบบเป็นเผ่าแนวแบบลงปุ๊บได้การเวทปั๊บมันจะเป็นแบบตัวแท้งได้การเวทเฉยๆอะไรงี้มากกว่า Keeper ครับผมเมื่อการต่อสู้เริ่มขึ้นนะครับตัวละคร Keeper แล้วก็เพื่อนร่วมทีมนะครับที่อยู่ใกล้ๆจะได้รับโล่ป้องกันนะครับประมาณหนึ่งนะฮะแล้วก็ถ้าเป็น Keeper จะมีโล่มากขึ้นนะครับโล่ไม่ถาวรนะครับดังนั้นก็เหมือนกับการไว้ช่วงต้น fight อะไรเงี้ยฮะ Adept นะครับเป็นปรมาจารย์ผมชอบที่เขามีชื่อไทยอยู่นิดนึงด้วย ตัวละคร Adept นะครับผมเมื่อเริ่มเกมปั๊บนะครับจะลดความเร็วการโจมตีของศัตรูฝั่งตรงข้ามทุกตัว 50% นะครับเป็นเวลาแป๊บหนึ่งถ้าเป็น Adept 4 slow การโจมตี 6 วิ Executioner นะครับการโจมตีและ skill ของ Executioner นะครับจะติด cri เสมอหากเป้าหมายนะครับต่ำกว่าเลือดที่กำหนดไว้นะครับผมซึ่งก็คือเป็น 2 3 4 ที่สามารถนะครับลดได้ต่ำกว่าแบบ 99% ก็ติด cri แล้วครับโหดมากที่ Execute 4 โดยเผ่าทั้งหมดนะครับสามารถเพิ่มขั้นได้ด้วยระบบ Chosen นะครับผม ก่อนที่จะจากกันนะครับเนื่องจากว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเยอะผมมี comp น่าเล่นแถม3 comp ไปก่อนแล้วเดี๋ยวจะมีเพิ่มทีหลังนะครับ comp แรกครับเป็นทีโมครับผม ทีโมแบกเนื่องจาก skill มันชิ่งใช่ไหมครับผมอันนี้มันจะไม่ได้ปาเห็ดมันจะพ่นลูกดอกออกไปก็จะเล่นเป็นทางฝั่งของ Sharpshooter Vanguard นะครับโดยในนี้ฮะเราสามารถใส่ให้แบบเป็นทางฝั่งของทีโม Chosen นะครับมันก็จะบวกเป็น Sharpshoot 6อะไรประมาณนี้นะครับผมก็ลองเล่นดูฮะอาจจะเป็น Vanguard Chosen ก็ได้ครับเป็นตัวแท้งแต่ว่าถ้าเป็นส่วนมากเนี่ยในระบบ Chosen หรือ Headliner เนี่ยเป็นกองหลังเป็น damage ก็อาจจะดีกว่านะฮะแต่ว่าก็ได้หมดเลยทีโมนะครับก็ใส่แบบโชจินใส่หมัด cri นะครับกองหน้าก็แทงไปเราจะไม่วางตัวละครไว้ริมสุดในเซตนี้เท่าไหร่ครับเนื่องจากว่า Aatrox ที่เราก็ใส่เนี่ยครับมีความสามารถในการดึงตัวละครไกลสุดทั้งสองข้างมาหาตัวเองแล้วก็ทุบซึ่งนะครับถ้าเราไม่ได้มีการ CC นั่นหมายความว่าเซตนี้ครับเราสามารถใส่การซีซีให้กับตัวละคร carry ได้ด้วย ถ้าจะวางริมสุดนะครับ เนื่องจากว่าเราอาจจะไม่ใส่ในตัวนี้เราจะวางทีโมเหยียบมาก่อนนะครับซิลเวอร์ครับที่อยู่ระหว่างนิลาลี่กับทีโมมันจะ buff ตีเร็วให้กับเพื่อนด้วยนะครับผมลองเล่นดูครับ comp นี้ครับทำการ roll ที่เลเวล6ต่อมานะครับเป็นคอลติสนะครับผมอันนี้ง่ายๆฮะก็หลักการคล้ายๆเดิมแหละ แต่ว่านี่ครับอย่างที่บอกเมื่อกี้เลย ผมจะใส่เป็น Quicksilver ให้กับคาริสตานะครับคาริสตาหลักการเล่นคล้ายๆแฟรี่เรานะครับจะเล่นเป็นคาริต้าตีรัวๆนะครับอยู่ตรงริม map เนื่องจากว่ามันต้องการตีแบบไม่ต้องการหยุดนะครับเราก็เลยใส่ Quicksilver ซึ่ง Quicksilver ครับก็ทำให้เราไม่โดนดึงนะฮะเราก็จะใช้เป็นทางฝั่งคอลติสที่เป็นเอทอกเหมือนกัน skin Ink Shadow เลยเอทอกนะครับก็จะทำให้ตัวละครฝั่งตรงข้ามไกลสุด 2 ตัวลากเข้ามาหาตัวเองนะครับ comp นี้ฮะจะมีกาลิโอกระโดดเข้ามาช่วยด้วยนะครับผมแล้วก็ทางฝั่งโชเซนเป็นใครก็ได้ที่เป็นคอลติสบวก1นะครับ comp นี้ครับ roll แบบ slow 7หรือว่าไปเลเวล8ก็ได้ครับผม อีก comp หนึ่งละกันเป็นฟอร์จูนครับผมเนื่องจากฟอร์จูนเนี่ยเขาไม่ต้องให้เราทิ้ง comp นี้และก็ไม่ต้องแพ้ เราสามารถเล่นได้ยาวๆเลยนะครับผม อันนี้ครับฟอร์จูนจะเป็นใครก็ได้อะครับที่ได้เป็นฟอร์จูนบวก1ดีสุดมันคือเป็นทางฝั่งของเซจูนี่นะครับที่จะเป็นแท้งหลักของเราแล้วนะครับเอาจริงฟอร์จูนก็จะเป็น 6 นะครับแต่ว่าตัวละครใส่ 5 ตัว แต่ว่าถือว่าเข้าใจกันว่าเราจะมีโชเซนบวกฟอร์จูนบวก1เป็นฟอร์จูน6เพราะถ้าเป็นฟอร์จูน3มันต้องแพ้ แต่ถ้าเป็นฟอร์จูน6ครับชนะมันจะรวยขึ้นนะครับผม comp นี้ครับจะทำการ roll แบบปกตินะครับที่เรียกว่า 8 หาตัวละคร 4 บาทมากมาย เอามาเสริมใน comp นี้นะครับผมเอาไว้จริงมันสามารถเป็น Fortune Flex แหละชื่อเท่มากเลยก็คือไม่จำเป็นต้องเล่นตามผมก็ได้นะครับผมจะเล่นเป็นทางฝั่งของเคลเป็นทางฝั่งของอาซายานะครับเป็น Executioner ซึ่งก็เก่งอยู่ครับใส่กุนสู้ใส่ของแรงๆนะครับผมกองหน้าใส่ของแท้งเหมือนเดิมเหมือนเดิม อย่าลืมครับระวังเรื่อง a t o k ดึงตัวริมสุดนะครับใส่ Quicksilver ให้กับตัวละคร carry ริมสุดก็ดีนะครับ แถมอีกสักเล็กน้อยนะครับ มี comp นี้ครับที่น่าสนใจมากมันจะเป็นแวนการ์ด8ด้วยลิงวูคองลีโลนะครับผม อันนี้ครับมันจะใช้ลิงสีทองเนี่ยฮะเราจะให้เป็น 3 ดาวใช่ไหมครับ ซึ่งมันจะเป็นแวนการ์ดคู่กับการเรนพอดี เรานะครับสามารถให้วูคองนะครับเป็นตัวละคร carry ใส่ของ fighter นะครับตามภาพการเรนเป็นแท้งและก็ใส่ตัวละครแวนการ์ดที่เหลือให้หมดเลยนะครับ กองหลังจะมีเคลถือกุนซูสักชิ้นก็โอเคแล้วนะครับ แล้วก็ลิงมันจะแบบมันจะถึงมากและมันจะทุบแหลกถือว่านี่นะครับก็เป็น comp ที่สนุกมากๆเลยทำการ roll นะครับที่เลเวล5ครับผม ต่อมานะครับจะเป็น comp ที่ผมเคยใช้ปั่น rank สมัยก่อนด้วย Elderwood Vega นะครับ comp นี้นะครับถ้าเรามีตรามันจะได้ประมาณถึง Elderwood 9 เลยทีเดียว แต่ว่าหลักการนะครับก็คือเราจะวางนะครับเป็นประมาณนี้ให้มาติด Keeper นะครับ Keeper ที่บอกมามันจะมีโล่ให้ตัวละครด้วยใช่ไหมฮะประเด็นคือเขาเวก้านะครับยิ่งเวลาผ่านไปเรื่อยๆ มันก็จะได้ buff ของ Elderwood ใช่ไหมครับแล้วก็ skill มันก็สามารถติดเป็น mage skill 2 รอบ และมันมีความสามารถที่จะเก็บพลังเวทถาวรได้ด้วย คล้ายๆกับเวก้าพึ่งนะครับ ถ้าใครจำได้ กองหน้านะครับจะใส่เป็นพวก Elderwood ที่เหลือก็จะมีออนมีทางฝั่งของเมาไข่แล้วก็ถ้าดีนะครับก็จะมีเซตใส่เป็น mage นะครับให้เวก้า skill เบิร์น comp นี้นะครับสนุกมาก Elderwood หรือว่าไพรโบราณชื่อเก่าเป็น comp ที่แบบตำนานพอสมควรเลยนะครับ เรานะครับจะ roll ที่เลเวล7เอาเวก้า3ซึ่งคุณสามารถได้นูนู3ดาวด้วย แล้วก็นะครับเอาใส่ตัวอื่นที่เป็น Elderwood เข้ามาเพิ่มนะครับ อันนี้ครับเราจะวางตัวแปลกๆ แต่ว่าเป็นสไตล์การวางตัวของ Assassin นะฮะ ตัวละครพวกนี้นะครับจะกระโดดไปด้านหลังตอนเริ่มเกมนะครับนั่นหมายความว่าเราจะวางทุกตัวนะครับถอยลงมาหน่อย ให้ตอนเริ่มเกมนะครับตัวละครแท้งฝั่งตรงข้ามเดินมาหาเราครับ เพราะว่าถ้ามันเดินมานะครับมันจะเหมือนจะทิ้งกองหลังไว้เงาๆอะครับผมตัวละคร Assassin เรานะฮะก็จะลงได้อย่างดี ตัวละครหลักนะครับจะเป็นทารอนจะเป็นของแนว fighter กายภาพ ถ้าเป็นอากาลินะครับก็จะเป็น carry รองติดเป็นนินจา4ได้ด้วยครับ comp นี้ แล้วก็จะเป็นของแนวเวทสำคัญนะครับ ตัวละครแนว Assassin ควรมี Edge of Night จะได้เอาไว้กันตายนะครับผมถ้าวิธีการพวกตัวละครพวกนี้ เอาตัวละครคุณนะครับที่เป็นแท้งมาอุดตัวละคร carry ให้ตัวละครมือสังหารหรือว่า Assassin เวลามากระโดดไปอะครับมันเจอแท้งก่อนที่จะไปหา carry นั่นเองนะครับถือว่าเป็นคลาสเก่าแล้วแหละครับปัจจุบันเราไม่เหลือละพวกแนวกระโดดแบบนี้จะเป็นล้วงแบบอื่นแทนนะฮะเพราะว่าแบบถ้าแบบวางถูกฝั่งก็โกงไปเลยล้วง carry ตายตั้งแต่10วิแรก ถ้าว่าผิดก็มีโอกาสแพ้นะครับทีมงานเลยเปลี่ยน comp นี้ครับอาร์ไปปกติครับผมหาทารอน2ดาวหาอากาลิ3ดาวได้ก็ดีให้จงได้นะครับ อี comp นะครับเป็น comp Duelist นะครับอันนี้เป็น comp ที่มันมากๆเพราะว่าตัวละครโคตรเก่งเรานะครับจะเล่นเป็นยาสุโอโอยาสุโอมานาทีก็ต้องเล่นเป็นแบกเลยสิฮะยาสุโอนะครับเป็นตัวละคร carry หลักใส่ของแนว fighter นะครับ IE ก็ใส่ได้และนะครับใส่เป็นทางฝั่งของ Duelist ตัวอื่นแจ็คนะครับจะเป็น field tank ทางฝั่งคาริสต้านะครับจะเป็น carry รองอย่าลืมนะครับคาริต้าชอบกุนซูเยอะๆและถ้าเป็นไปได้ใส่การซีซีให้กับคาริต้าก็ได้นะครับผมโยเนะกับยาโอะมันจะเป็น Exile อย่าลืมนะครับต้องวางแยกไม่ให้โดนฝั่งเพื่อนเดียวกันนะครับเดี๋ยวมันจะเสีย buff Exile comp นี้ครับทำการ slow 5หายาโอะให้3นะครับแล้วก็ขึ้นมาเอาตัวละคร Duelist ตัวอื่นระหว่าง roll หายาโอะนะครับอย่างมากคงได้แค่แจ็คแหละเพราะว่าตัวละครเรานะครับราคามันต่างกันเยอะแต่ว่านะครับเนื่องจากว่าเราสามารถได้ยาโอะโชเส้นมันก็จะสามารถครบ3ดาวได้ไม่ยากเลยครับ นี่จะเป็น part หนึ่งนะครับของทางฝั่งของ 4.5 ในอนาคตนะครับอาจจะมีมาเติมอีกก็เป็นได้นะครับนะครับ เพื่อไม่ให้พลาด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ช่อง zalvo เพื่อดูคอนเทนต์ TFT 4.5 13 14 ในอนาคตด้วยนะครับ zalvo ครับลาไปก่อนบ๊ายบาย